สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้มาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วในสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยในส่วนของตัวงาน MacBook Pro ผม เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับก็ลูกค้ามาในการตัวกล้องหน้านะผมตรงนี้นะฮะใช้งานไม่ได้นะครับผมก็อาการนี้ครับผมเกิดจากสาเหตุในส่วนของตัวสายแพรกล้องนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ มีรอยหักนะครับผมนี่ถ้าสังเกตนะครับอ่า ตัวแพรกล้องก็คล้ายๆกับตัวแพรจอแบ็คไลท์นะครับผมอ่าคล้ายๆกันเลยนะผมมันก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับตัวนี้ อาการของมันก็คือ เปิดหน้าจอแล้วนะผมมันอ่า ไฟสีเขียวขึ้นนะครับแต่ว่าภาพไม่ออกนะผมหรืออีกหนึ่งอาการนะผมในส่วนของตัวสายแพรกล้องนะครับก็คือเปิด หน้าจอกล้องมาแล้วนะผมแล้วก็มันจะขึ้นกากบาทตรงนี้ว่ากล้องใช้งานไม่ได้นะผมเนี่ยฮะเกิดจากสาเหตุตัวสายแพรกล้องนะผมมีปัญหานะครับก็ตอนนี้ได้ทำการแก้ไขนะผมนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อ่าตอนนี้ก็กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผมนี่ อ่าก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนผมที่เจอปัญหาอาการกล้องหน้าใช้งานไม่ได้ผมไม่ว่าจะเป็น MacBook Pro ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ขึ้นมานะครับผมจนถึง สองพันยี่สิบ นะครับก็สามารถส่งมาให้กับทาง Smile ไอ ที Service ซ่อมได้นะผมทางเรายินดีให้บริการนะครับตอนนี้เรามีอยู่ หก สาขาด้วยกันนะครับผมก็จะมีที่ Mega Bangna Terminal Asok Union Mall เดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแคแล้วก็ไอฟิลบางนานะครับ สะดวกสาขาไหนก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ฮะช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ